สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม ก็หมดเวลาการรอคอยแล้วครับ วันนี้ครับวันที่15ครับผม ต่อนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ ตอนนี้ก็ทยอยกันมาครับนครสวรรค์น่าจะ20กว่าคนครับผม ไปเดี๋ยวไปตามทักทายอาจารย์ ทุกท่านกันก่อนครับ ไปอาจารย์ทุกท่านครับ มาทักทายอาจารย์ นครสวรรค์ครับอาจารย์สวัสดีครับ มากี่ต่อครับวันนี้
สี่ครับ
4 ต่อโอ้มั่นใจไหมครับวันนี้
สนุกหนานพี่
ครับผมครับ ครับเดี๋ยวไปทักทายทีมงาน ท่านอื่นต่อครับผม นี่ครับผม รถเจ้าถิ่นครับผม อาจารย์โชคสวัสดีครับ สวัสดีครับผม อันนี้ก็มีบรมอาจารย์ใหญ่มาท่านนึงครับผม เอารางวัลที่เท่าไหร่ตามนะเอาที่เท่าไหร่
โอ้
ครับผม แกมวยซุ่มครับผมเดี๋ยวไปทักทายอาจารย์ท่านอื่นต่อครับผมอันนี้มาจากพิโลกครับผม แม่ราคาครับผม ครับน่าจะเยอะอยู่ครับวันนี้ครับ ไหนอาจารย์ชาบัว สวัสดีครับ นี่ครับผมนครสวรรค์ครับผม
ต้นหมาว่าไงต้นหมาผมหลอกเมียว่ามาต่อนกคู่นี้เนี่ย
โอ้แล้วไปถ่ายคลิปไว้แล้วก็จำได้เขาก็รู้
อาจารย์ปอสวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์กิติครับผม
ใหม่ๆดังนะ
เริ่มลงทะเบียนกันแล้วครับผม
กระโดดเข้ามาทีว้ายใคร
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จานชื่ออะไรครับ จานอะไรนะ
อาจารย์มากี่ต่อวันเนี้ยมากี่ต่อ
หนึ่งครับ
ไปครับผมหลายอาจารย์แล้วครับผมเดี๋ยวไปดูอีกทีมงานนึง เยอะครับวันนี้ครับ งานแข่งของเมืองสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ นี่ครับผมมวยซุ่มครับผม
ซุ่มแล้วครับมาสนุก
สี่คนเนาะ
ห้าครับ
โอ้ห้า
ห้าต่อครับ
โอ้ดูนะ
ไม่ทราบโบราณนะ
นกฝึกครับนกฝึก
มาสนุกสนุก
นี่แหละครับ จะได้แชมป์มาสนุกนี่แหละ <laughs> โอ้เดี๋ยวดูไม่ทราบอาจารย์สักหน่อยครับผม นี่ครับหาดูยากครับ อาจารย์ทุกท่าน ไม่ค่อยมีแล้วครับไม่ค่อยเห็นแล้วครับ
ส่วนมากเขาใช้
ส่วนมากก็จะมีใช้แต่อย่างนี้ครับ
ใหญ่เป็นไง ดังเลยทีเนี้ย
ปันจันทร์
โอ้สวยครับผมสวย โอ้น่าอนุรักษ์ไว้ครับอาจารย์ทุกท่าน เอาเดี๋ยวรอทีมงานยังมาไม่ครบครับผม น่าจะประมาณสัก40ต่อครับวันนี้ครับ มาครับทีมงานหอเมืองครับผมอาจารย์ทศสวัสดีครับอาจารย์ไม้สวัสดีครับนี่ครับผมสามเสือครับอาจารย์มอสสวัสดีครับ
เรียกผมไหม
แน่ไหน
พี่เดชยังว่ากำลังขึ้น
ครับผม ตอนนี้ก็พอสมควรครับผม พอสมควรครับยังมาไม่ครบครับ นี่ครับผม
แล้วพี่แอมนี่แล้ว
ครับผมได้รับเหลือง ครับครับเรียบร้อยครับ ครับผม
ลงทะเบียนครับผม
อยู่กับผม300นะ
ติ๊กไว้เขียนโน้ตไว้ในสมุด บรรยากาศครับผม
เข้าครับ
อาจารย์ทศยกโป้หน่อย นี่
ลองทำหนึ่งเดือนได้ท้อง
อาจารย์ฟิวสวัสดีครับนี่
ปวดหลังแล้วเนี่ยเมื่อยอยู่
ดีแล้วใช่ไหม ทำไมถึงกลัว
ยังเป็นหนุ่มเป็นแน่นดู มีแต่ทีมงานหนุ่มๆนะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้มากันอีกจำได้เลยนะ สวัสดีครับผม
กำแพงด้วยไม่ได้
ครับผม ชั้นสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ จะมาฆ่าใครเราเนี่ย
เอาหูเข้าไปในป่าเจออะไรเอา
อาจารย์น้อยสวัสดีครับโอ้ขอบคุณครับผมอาจารย์
โอ้โหเก็บ
โอ้ขอบคุณครับผม
โอ้ตะลุงงี้นะไม่เอามา
อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่ครับรุ่นเก่า
ลืมเอาของชำร่วยลงมาเลยเนี่ย
รู้จักกันมานานแล้วครับผมยินดีต้อนรับครับผมมันเนี่ยนกเยอะไม่ต้องกลัว
สามน้อยสวัสดีครับ สามยุทธครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมของรางวัลครับ อาจารย์น้อยครับผม
ชั้นสามนกชื่ออะไรอะ
ครับผม
บอกเกินที่ฝ่ายแล้วเดือนจันทร์เพ่งตา
งานอเมืองเพชรบูรณ์ครับผม
บอกแล้ว
ครั้งที่5ครับ
150เป็นเศษ
ชื่ออะไร
บุญมาบุญมา
จานยุทธนกต่อครับ
150เป็นเศษนะครับ
<laughs> กลัวจะเสียเยอะ
ชั้นสองชื่ออะไรนกอ่ะ
จานสองนกต่อ
ไม่เชื่อผม
เอกราช
เอกราช สุวรรณภูมิ
เจ้าเอกราชวันภูมิ
เอานักร้องมาเราจะสู้ได้ไง
จานสามชื่ออะไรครับนกต่อ
800,000 8 ล้าน นี่พอดีอ่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่าไม่เอาตังค์ก่อนเยอะ
จันยุทธ
จันยุทธ ชื่อนกด้วย
เจ้าสามชื่ออะไรนะสาม
เอองั้นเอาอันนี้กันนะ
ส่วนเขาอีก
โอ้อาจารย์พิจิตรเล่นกันแล้วว่ะ
ปะทะก่อนปะทะกันก่อน
โอ้โห อยากปะทะจัดแล้วว่ะ แม่
เช็คยอดว่ามันผ่านเปล่า
เช็คเช็คเช็ค
เช็คก่อนเช็คก่อน
ครับนกต่อมีแต่ระดับเจ๋งๆกันนะครับผมที่มาเนี่ย อันนี้ทีมพิจิตรกำแพงครับ
วันนี้สายกำแพงพิจิตร
ว่าไง
มาป้องกันแชมป์ครับ ได้ไปคนละแชมป์แล้วครับ
นี่
แชมป์กำแพงได้แชมป์เพชรบูรณ์ได้วันนี้มาป้องกันแชมป์
เอา
อาจารย์
หนุ่มศักดิ์ครับ
เข้ากันนะ
โอ้โห โอ้โหเหม็นไหม้ไปเลยรถเครื่องอะ
โอ้
เอาแล้วเนี่ยยังให้มาก่อนล่ะ
อ้าวว่าปรารถนาว่าจะให้เข้าไปรับหรือว่าจะยังไงก่อนติดคำว่าหรือนี่เนี่ย
เออ
เอา แบบเลย วางก่อน ผมก็ว่า บอกทนายบอกแกแรกบอกให้มาเลยก่อน
เอาครบกันแล้วครับผม
หกทีม
40 กว่า40 กว่าไหมแอม
47
40โอ้โห47
ติดคำว่าหรือนี่เนี่ย
ทนายนี่ก็มั่วจะหายเลย
ครับขอบคุณครับ
47
ผมนั่งหลังเนี่ยทนายนั่งหน้า
ครับผมวันนี้เนี่ยป่าแตกแน่นอนครับผม
47 47
เดี๋ยวก็จะได้พาอาจารย์ทุกท่านครับเข้าหมายกันแล้วครับผมพร้อมหมดแล้วครับ ติดตามชมครับผม
จานลงได้เลยไหมเนี่ย
ได้เลยครับได้เลยใคร
ลงได้เลยตรงไหนก็ลงได้เลย
ตรงเจอตรงไหนก็เหมาะได้เลยมันเป็นตามทางไปตามลูกรัง ได้เลยครับได้เลยตามทางได้เลยครับอาจารย์
นะฮะไปเลย
เจอไหนเหมาะใส่ได้เลยตามทางไปเลยครับ
ที่ขาดไม่ได้เลยครับผมอาจารย์ทุกท่านครับผม บอกเจ้าที่เจ้าทางครับผม เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงครับผม เรียบร้อยครับผม ออกจากที่จะทางสักหน่อยครับ เป็นความเชื่อของผมครับผมเป็นความเชื่อของอาจารย์หนุ่มครับ ที่จัดงานแข่งทุกครั้งครับที่จะลืมไม่ได้ครับผม ให้ผ่าน พ้นไปด้วยดีขอเจ้าที่เจ้าทางครับ ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงครับผม เทวดารักษ์ ขอนกครับผม ขอนกไปเลี้ยงครับผม ให้คุ้มครองผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกคนครับ ดีครับอาจารย์ทุกท่านครับ ยังไม่2 โมงเลยครับผมซัดกันไป11แต้มแล้วครับผมผู้เข้าร่วมแข่งขันครับ โอ้สุดยอดมากครับนกต่อครับผม ผมว่าจะเอาไปใส่มั่งสงสัยไม่ได้ใส่ครับผมเอานกติดมาด้วยครับ เช็คครับผม เช็คแต้มไม่หวัดไม่ไหวเลยครับเช็คแต้มไหลไหลไหลติดติดกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ 1:40ครับผม แต้มรวมตอนนี้อยู่11แต้มครับ ติดตามต่อไปครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผมตอนนี้ตอนบ่าย2 โมงครับ บ่าย2 โมงครับสรุปแต้มครับผมตอนนี้แต้มรวม ผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกอาจารย์35เนาะ 35 36แต้มแล้วครับตอนนี้ครับผม มีนำอยู่คนหนึ่งครับผม4แต้มครับ แล้วก็มี3แต้ม2คนครับผมตอนนี้ครับผม นอกนั้นก็จะ2แต้ม1แต้มครับ48อาจารย์ณตอนนี้ครับบ่าย2 36แต้มครับผม เอาติดตามไปเรื่อยครับผม ตามไปถ่ายทำอาจารย์ทุกท่านไม่ได้แล้วครับมันไปผ่านกเขา ใส่นกอยู่ครับไปเกะกะเขาครับผม ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายทำช่วงระหว่างการแข่งขันหน่อยนะครับผมก็จะมีช่วง ก่อนปล่อยตัวแล้วก็เดี๋ยว ไปช่วงสรุปแต้มแล้วก็มอบรางวัลอีกทีนึงครับผม ช่องอาจารย์หนุ่มครับผมนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ นี่ครับถ้วย ครับผม อาจารย์ทุกท่านครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านลาบเจออนนะครับ อยู่เลยสี่แยกนายม อยู่บ้าน บัวศรีครับผม ตอนนี้ก็มารวมตัวกันแล้วครับ นี่ครับผม อาจารย์ต่างจังหวัดครับ ยังมีเรี่ยวแรงกันดีครับผมยังแรงยังเยอะครับ
พูดมาไม่หมดย้อนกลับ
เนี่ย จะไปทำอะไรอย่างนั้นนั่นน่ะเนี่ยอันนี้ก็ทำอย่างเขาเนี่ย
อย่างนี้เราไปเจอ
ไปเลย
เข้ามาแล้วไม่สู้
ชั้น3ยังมีแรงเหลือไหมครับ
ยังมีแรงอยู่ครับยังมีแรงอยู่ ยังรีบไปต่อแถวได้
ครับผมอันนี้สิงห์นครสวรรค์ครับผม
หวานโยน มันมาเลยโหมาโยนสองที ถึงหัวเสา ติดเลย
โอ้จะ5 6ให้พี่เลย3 นาทีสุดท้ายพี่อยู่ไม่ได้อีกตัวนึง
ก็ป๋อ ก็เนี่ยว่าป๋อเนี่ยตั้งแต่รุ่นพ่อเขาอะ พ่อเขาเลิกเล่น
แรงยังเหลือเนาะอาจารย์เนาะ ตาเป็นไงครับมีแต้มไหมครับวันนี้
ไม่ได้แต้มเลย
อ้าวทำไมเป็นงั้นเนาะ หมดแรงไหม
ไม่หมด
ไม่
สมัครเล่นสมัครเล่น
ครับผม ตอนนี้ก็มารวมตัวกันแล้วครับ เดี๋ยวยังไม่ครบครับผม ครับอาจารย์ใหญ่เราก็มาครับผม <laughs> มารวมตัวกันแล้วครับเดี๋ยวรออีก ลมสัก
มัวหาแต่เสียงนก เลาะจน
อยู่ที่ร้านลาบเจออนครับผม ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับ แวะได้ครับผม อาหารอร่อยครับ มีลาบมีต้มมีอาหารตามสั่งครบครับผมอยู่ติดถนน เส้นในครับผมเส้นนายมครับ เลยสี่แยกนายมมา ไม่ไกลครับผมอยู่ติดทางใหญ่เลยครับผม ครับผมรายชื่อครับ รายชื่อเช็คออกมาแล้วครับผมไม่มีการจดครูนะครับงานนี้ คือเรียงตามลำดับไหลเลยครับไม่มี <laughs> การจดครูครับผม ครับผมเดี๋ยวก็มาครบก็จะมอบรางวัลนะครับผม
พุทธนะตัว คนละใบครับคนละใบครับ
อาจารย์น้อยอ่ะ
ไม่ได้
ใบครับผม2 แต้ม มาผมขอใบที่มือนี่เลยวะ
มาเขามา
โอ้ยผ้าเขามาครับ
ได้
จานนี้ไม่ได้เขียนไว้อ่ะ
เฮ้ยมันไม่เหมือนที่ตอนที่เราจับ
ได้แต้มเหรอ ได้แต้มใช่ไหม
ได้ก็ได้ได้กระจกได้
ครับ จกแล้วครับจกแล้วครับจาน
ได้มันต้องเขียนไว้
แม่ไม้ราคาสีฟ้าไหน
ของน่ะ
อาจารย์หลอกกันนะเนี่ย
เอา มีทุกอัน
ไม่ได้
ครับใครได้อะไรมารับรางวัลเลยครับ
มาจกเอาเลยใครได้อะไร
ให้ผมได้ผ้าขาวม้า
ปากมาหยิบเลยครับอาจารย์
จับสองอันได้ปะ
อันเดียว
นั่นล่วงไปแล้ว
ไม่เป็นไร
เอาพี่หนุ่มมอบเขาตั้งหน่อยก็ได้เอา มอบตั้งหน่อยนะ
กระเป๋า
กระเป๋าครับกระเป๋าครับเอาพี่หนุ่มมอบกระเป๋าเขาหน่อย ครับผม
กระเป๋าไง
ครับอาจารย์
อันนี้คืนอันนี้คืน
จกเลยนะ
อันนี้คืนอันนี้คืนเดี๋ยวเขาไปเก็บเอาไป
อันนี้คืนแล้วนี่
พระกมา
อันนี้ขอ
ใช่ครับพี่ไปได้จับเลยจับเลยมีของรางวัล
กระเป๋า
พิเศษ
ใครได้อะไรมารับเลยครับ
แม่ค้าจับด้วยได้ไหม
โอ้โหโบ
ไม่ได้
ใครได้โกงเอามอบให้เขาเลย เอาผ้าขาวม้าออก ครับผม ครับครับ ครับใครได้พะเนียดครับ
พะเนียดยังไม่ออกเลยพะเนียด
ฉลากนี้ไม่ดี
อาจารย์ฤทธิ์จับยังครับ ใช่อาจารย์ฤทธิ์จับไหมเนี่ยพี่ จับแล้วนะอ๋อ ว่างเปล่า
ซีโร่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเลย มาครับ จับเลยครับจับเลยครับ เผื่อหมานเอ๊ะ
โดดเดบรี
เอาพาเขามาเอาพาเขามาโชครับไป ครับเรียบร้อยครับผมครับเอาพะเนียดครับผม
มีใครจกอีกไหมเนี่ย
พะเนียดพะเนียดครับ
พะเนียดยังไม่ออกเลยใครยังไม่ได้จก
โนศูนย์ไม่มี
ไปต่อนกที่บ้าน
ครับ เรียบร้อยครับผมจานรีบมอบเลยครับ ครับผมครับ3 4ครับ ครับ
เกม
ครับบรรยากาศครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็ แขกเกลือก็ทยอยกลับบ้านหมดแล้วครับผม ก็เหลือแต่ทีมงานอเมืองเพชรบูรณ์ครับ ก็เดี๋ยว ดู ในคลิปตามลำดับนะครับผมว่ามีอะไรบ้างครับวันนี้ก็วุ่นวายหน่อยครับผมวันแข่งครับเกือบ50ต่อครับผม เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไปให้ครับวันนี้ก็ ขอ ครับสวัสดีครับผม ก็ได้เวลาแล้วครับผมก็เหลือแต่ทีมงานรองเมืองครับผม ก็ฝากร้าน เจออนครับผม ร้านลาบเจออนครับ ร้านต้มร้านอาหารตามสั่งครับผม อยู่ติดกับทาง สี่แยกนายมนะครับเลยมานิดหน่อยครับผม อยู่ติดทางใหญ่เลยครับให้บริการ อร่อยครับผม อาหาร อร่อยครับยังไงก็มาอุดหนุนกันได้นะครับผม ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาครับ เอาวันนี้อาจารย์หนุ่มกับ ร้านลาบเจออนแล้วก็ ทีมงานนกเขาใหญ่อเมืองเพชรบูรณ์ครับ ขอตัวก่อนครับผม ขอจบคลิป กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับผม